ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาทำยำหูหมู
ยำหูหมูที่ไหนล่ะลูกพี่เกิดมาก็ผิดเลย ลาบหูหมู
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ เอาเอาไม่เป็นไรให้อภัย
มีสูตรก็คือชูริ
วันนี้ลีอาจะมาทำลาบลิ้นหมูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาบลิ้นหมูไหนลีอาเครื่องปรุงมีอะไรมั่งคะลูก
มี สวัสดีครับ
จะสวัสดีอะไรอีกอะลูกเครื่องปรุงมีอะไร เครื่องปรุงมีอะไรมั่งคะลูก
มีชูรส
อ่ะ
น้ำมะขาม
น้ำมะขามน้ำมะนาว
น้ำน้ำ
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมดอง
แล้วก็อะไรคะลูก
น้ำมะนาวน้ำปลา
น้ำมะนาว
แล้วก็หัวหอมนะคะ
หัวหอมแล้วก็พริกเหรอ
หัวหอมแล้วก็
พริกเราจะใส่เป็นลูกโดดเผื่อแม่จะอยากกินมั่งเนาะเพราะว่าเด็กๆใส่พริกไม่ได้นะคะอ่ะแล้วต่อไปก็จะมีอะไรคะลูกต้นหอมอ่าชีใบยาวต้นหอมผัก
ผักชีใบยาว แล้วก็
แล้วก็อะไรคะลูกข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแล้วก็ลิ้นหมู
อ่าผักแล้วก็เก็บหน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะปลูกในกระถางกระถางแล้วก็ในขวดพลาสติกนะคะ
น้ำกระเทียม
อ้าวเร็วๆอ่า ไหนอันไหนลงก่อนเราจะทำเลยยังคะลูก
ทำละ yes
ทำละอ้าวชูรสลงก่อนชูรสนี่ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็เอาเอาที่เป็นน้ำน้ำระวังแขนนะคะลูก เอาที่เป็นน้ำน้ำลงให้หมดนะคะลูกไม่เป็นไรอ่ะเอาลงเลย ลีอาขาระวังตีโดนถ้วย น้ำมะขามนะคะ เดี๋ยวเอ่อเครื่องปรุงนี้เดี๋ยวแม่จะไปใส่ให้อีกทีนึงนะคะ อันนั้นอะไรเอ่ยน้ำมะนาว น้ำกระเทียม
ไม่ น้ำกระเทียม
อันนี้น้ำมะนาว
นี่น้ำมะนาว
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำมะนาว
ข้าวคั่วใส่เลยค่ะ
ข้าวคั่วคือเครื่องปรุง
แล้ว อ่าแล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะคะข้าวคั่วแม่ใส่ไม่เยอะเพราะเด็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยชอบข้าวคั่วนะคะใส่ให้พอรู้กลิ่นนะคะ
เครื่องเทศ เครื่องเทศสารพัดกุ๊กกิ๊ก
อ้าว ทำลีอาขาคนค่ะทำอย่างนั้นไม่ได้ทำดีๆเดี๋ยวก็เชาะ
ทำเบาๆ
ค่ะ อ่าเบาๆค่อยๆค่อยๆมือนึงจับนะคะ
สารพัดกุ๊ก สารพัดกุ๊กกิ๊ก เครื่องเทศสารพัดกุ๊กกิ๊ก
ดูด้วยสิคะลูกเอามือจับหม้อด้วยค่ะ อันไหนลองชิมที่ลูกลองแตะดูสิ รสชาติเป็นไงต้องเติมอะไรไหมคะลูก
เออ เอิมหวานแล้วก็
เอ้ยว่าแล้วก็ปิ้ง
หวานแล้ว
เปรี้ยวเหมือนยำ
แล้วบวกก็หวานด้วย
<laughs> ไม่มีน้ำตาลเลยลูกพี่ <laughs> เดี๋ยว อ่าต่อไปเอาผักลงเลยนะคะคนเก่ง อาชีใบยาวห้าหกใบ อย่าเคาะแรงนะคะลูกอ่ะต้นหอม ริโอรีอาปลูกเองกับมือพริกเราก็ปลูกเองต้นหอมซื้อ เอ้ยหัวหอมซื้อ
โอ้ไม่มี
เขาเข้ากันนะคะอย่าให้ผักช้ำนะคะลูก คนๆให้เข้ากันนะคะลูก ดูหม้อสิคะลูกไม่ใช่ตามองแม่นะคะลูก
ไอ้สู้ห้าม
ทำหน้ากวนนี้ อ่ะลิ้นหมูลง ทำดีๆนะคะโอ มันติดมือหนูไหมคะลูก
แม่แม่แม่
อ่ะ เร็วๆเอาเขาโอให้โอทำไหมคะลูก
ให้หนูทำดีกว่า
เอาเขาเขาให้เข้ากันนะคะลูก
แบบนี้ไหม
อ้าวพอแล้วเอาตักใส่จานตักตรงกลางนะลูกเดี๋ยวมันก็ไหลลงมานะ เนี่ย จานใกล้ๆ
อย่าแล้ว
อ่ะตักเลย อย่าลากหม้อหนีถ้วยสิคะลูกมาใกล้ๆ เออ
เรือพัง
กระเด็นลงมา
จะมีลูกโดดด้วยนะคะเผื่อแอมนะคะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ให้มีตักไหม
กำลังทำอยู่เนี่
ให้มีตักไหม
ย แต่มันชอบหล่นไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็แค่ แบบไม่มีพริกไม่มีสีสันมันออกซีดๆนิดนึงนะคะเพราะเด็กๆชอบทานกันนะคะ เราจะไม่ใส่เอ่อพวกพริกพวกอะไรเดี๋ยวเด็กๆจะทานกันไม่ได้นะคะ ก็คนโตก็จะกัดลูกโดดตามนะคะ
ไปใส่จุดทำมันกับน้ำมันอยู่ด้านบน
อ่าเด็กๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวปิดคลิป อ่าต่อไปไม่เป็นรายการชิมแล้วนะคะเพราะทำแล้วก็ต้องชิมเองว่ามันสามารถกินได้จริงๆอ่าชิม
ชิม
รสชาติเป็นไงบ้างคะเฮีย
รสชาติเหมือนน้ำราด
น้ำลาบใช่ไหมคะอ่าลีอาคะ
โอ
ลองกินน้ำอีกครั้งหนึ่ง
้
ยังไงมั้งคะ
หวาน
มันไม่หวานนะคะ เพราะแม่ไม่ได้ใส่น้ำตาล จะมีเปรี้ยวเค็มนะคะลูก
แม่ไม่มีน้ำตา
ค่ะ แม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ รสชาติโอเคไหมคะ ฝีมือตัวเอง
โอเค
โอเคไหมคะลีอา โอเค อ่ะ ก่อนจบคลิปต้องบอกว่าไงคะลูก อ่ะ เด็กๆ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด
กดซับสไครบ์
กด subscribe
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนและดูคลิปใหม่ๆของเราเป็นคนแรกนะคะ
ไลค์ด้วยไลค์ถึงล้านเลย
เออ กดไลค์ให้ถึงล้านเลยนะคะ อ่ะ บ๊ายบาย